ไปดูมันนะครับผมกับ SUPERMAN นะครับผมซึ่งเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะฮะของเจมส์กันนะครับผมซึ่งเคยทำ Guardian of the Galaxy ทั้ง สาม ภาคนะฮะอย่างงดงามนะครับผมมาทำค่าย ดี ซี เนี่ยก็เลยแบบว่าต้องมาเป็น The Bag นะฮะเปิดตัวซูเปอร์ฮีโร่ตัวแรกที่แบบ ดี ซี Studio เนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมากก็คือ SUPERMAN นั่นเองนะครับผมเป็นการที่จะแบบมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับนักแสดง SUPERMAN คนใหม่ใช่ไหมฮะคือผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเป็นการตีความใหม่ในแบบที่เราไม่เห็นใน SUPERMAN ในเรื่องอื่นๆเลยนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบค่อนข้างที่จะมีความเป็นการ์ตูนขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็จะมีความแบบสดใสอ่า mood tone เราจะเห็นว่าภาพมันจะสว่างมากขึ้น แล้วก็ลูกเล่นมันก็จะมีความแบบว่าตามสไตล์เจมส์กันคือ visual ต่างๆ จะมีความตัดต่อเร็วไวฉับไวต่างๆ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือตัวเนื้อเรื่องเนี่ยนะฮะมันจะพูดถึงตอนที่ SUPERMAN เนี่ยคือไม่ได้บอกว่าต้องมานั่งปูตั้งแต่เด็กจนโตหรือว่าแบบกว่าจะมาจากดาวคริปตันมาที่โลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะบอกเลยว่าอ่ะSUPERMANอยู่ทำหน้าที่เป็นฮีโร่ที่จะต้องแบบว่าทำความดีใด ๆ ต่างๆ ช่วยเหลือคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยที่ตัวนางเอกเองเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยรู้จักกับ SUPERMAN มานานแล้วคือไม่ต้องมานั่งหลงรักอะไรมาแล้วจูบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะประมาณนั้นแล้วก็มันก็จะมีตัวละครที่มันจะเป็นผองเพื่อนต่างๆนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะปูไปที่ Justice League ต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็จะมาออกแบบเปิดตัวมาคือไม่ต้องมาแบบพูดพร่ำทำเพลงอ่ะก็คือใครทำหน้าที่อะไรเป็นเอ Green Lantern เอยอะไรเอยนะฮะก็คือจะโผล่มาก็คือทำตามบทบาทตัวเองเลยนะฮะแต่ว่าผมว่าจุดเด่นของภาคนี้ต้องยกให้ Lex Luthor นะครับผมซึ่งรับบทโดยนิโคลัสฮอลเนี่ยปกติเนี่ยนิโคลัสฮอลเนี่ยก็จะเป็นพระเอกนะฮะเป็นแบบว่าคนที่มาหล่อๆหรือแม้กระทั่งตอนที่อยู่ใน X-Men ใช่ไหมเขาก็จะเป็น Beast อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็เล่นแบบว่าเล่นดีด้วยนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอมาเป็นตัวร้ายนะฮะเฮ้ย นางทำแบบว่าเป็น character ที่มีดูมีมิติมาก ดูมีความแบบว่า something มากๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าแบบมันจะไม่ค่อยเปลี่ยน location ก็ตามมันจะอยู่ในห้องควบคุมหรืออะไรเงี้ยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเป็นตัวละครที่เราว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะอยากให้จับตาดูการแสดงของนิโคลัสฮอลรอบนี้ แล้วก็แน่นอนว่าเดวิดเขาก็ถือว่าเป็น SUPERMAN ที่หน้าตาสอบผ่านนะฮะแล้วก็ฝีมือก็ถือว่าก็ใช้ได้นะฮะแต่ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีความสนุกมันมีความตลกมันมีความแบบว่าสดใสหรือความ hopeful ที่ดูแล้วแบบมันมีแบบ inspire ว่าแบบเออ SUPERMAN มันก็เป็นเหมือนตัวละครที่เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบพอมีพลัง over มีพลังที่แบบว่าเหนือขีดจำกัดทุกอย่างอะไรเงี้ยทำให้คนเข้าถึงไม่ได้เพราะว่ามันเก่งสุดอยู่แล้วนี่อะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าต้องเชียร์แล้วอ่ะเพราะว่ามันเก่งอ่ะมันทำอะไรก็ชนะมันก็ได้ไปหมด แต่ว่ารอบนี้เราก็จะเห็นว่าเออ SUPERMAN ก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเนี่ย รัก Man of Steel มากกว่า <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะพูดตรงๆ ผมรัก Man of Steel มากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบมีประเด็นพูดถึงเรื่องของครอบครัวได้มากกว่า เพราะว่าเรื่องนี้ภาคนี้มันจะไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องของครอบครัวแบบทั้งในฝั่งพ่อแม่ในฝั่งโลกอะไรเงี้ยแล้วก็ฝั่งดาวคริปตันเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นบทบาทของเขาเยอะขนาดนั้น ที่จะสะเทือนใจกับอารมณ์ต่างๆ ได้ในขณะที่ Man of Steel ทำได้ในส่วนนี้ แล้วก็ในเรื่องของ visual ต่างๆ รวมถึงดนตรีประกอบซึ่งดีเหมือนกันนะ อันนั้นของ Man of Steel เป็น Hans Zimmer ของอันนี้เป็น John Murphy ใช่ไหมดีทั้งคู่นะ แต่ว่าผมก็ยังชอบบทบาทตรงนั้นมันในภาพรวมมากกว่าอะไรเงี้ยรวมถึงการดำเนินเรื่องต่างๆ mood tone ความดราม่าต่างๆหรืออะไรเงี้ยนะฮะอ่าผมรู้สึกว่าภาคนั้นจะมีความหนักแน่นกว่า แต่ภาคนี้มันจะมีความ mass mass บันเทิงบันเทิงกว่า ฉะนั้นก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่ามันก็ดีทั้งคู่แหละนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังยกให้ Man of Steel ดีมากที่สุด แล้วก็รองมาก็จะเป็น Superman Return แล้วก็รองมาก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับผมในสามเวอร์ชันที่ได้ดูไม่นับเวอร์ชันเก่าๆนะฮะอันนี้ก็เป็นความเห็นของผมคร่าวๆ ก็อยากให้ทุกคนมาดูบนจอใหญ่นะฮะดูใน IMAX ก็ได้ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ก็ได้ดูได้ทุกระบบเลยนะฮะอยากให้ดูในโรงภาพยนตร์เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนังแห่งปีเป็นหนังซัมเมอร์ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งในโรงภาพยนตร์นะฮะและสำคัญคือเป็นหนังของเจมส์กันเนี่ยผู้กำกับคนนี้เชื่อมือได้อยู่ละนะฉะนั้นมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะกับ SUPERMAN วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ